เป็นสระว่ายน้ำ เนี่ยอันนี้สวยภาพ
อืม
โอ้ยไม่มีคนถ่ายด้วยนะ โอ้โหดู สภาพเมื่อคืน
นี่ไม่มีคน
คุณยังไม่มา
ช้าไปนะ
เหมือนเมืองร้างข้างในนั้น
ไปเลย
อ่ะดู โอ้โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โห ไปดูถ่ายไหม
ลุงไปหิวแล้วเดินแล้ว
ไม่หิวขนาดนั้น แต่ถ่ายไปก็ไม่ได้ไปลงที่ไหน ถ่ายแบบเมื่อวานถ่ายไปได้เยอะ
เยอะมากอะ เอาไว้ดูตอนแก่ คนบรรยากาศตอนที่มีไฟอะมันจะสวย
เออ ตอนคืนสวยกว่านะ
ใช่เพราะว่าไอ้ก่อนจะฝนมาตรงนี้สองคนจะไม่เคยมาเพราะมันยังไม่สร้าง ข้างในอ่ะมันไม่มีไฟใช่ไหม
อืม
ไฟแล้วตอนเย็นจะสวยกว่าเยอะ
ไปทางไหนลุง เข้าไหน
ไม่ไปข้างหน้าเหรอ
เดินตรงเลยเรา
แล้วค่อยทางนู้น
เออ
เข้าตรงนู้นเหรอ
บรรยากาศมันดี
ด้านนอกเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะคะ ลายอาหารไข่ข้าวต้มอยู่ด้านในค่ะ ด้านนี้เป็นน้ำผลไม้ชากาแฟค่ะ อยากนั่งข้างใน
ตรงอื่นหนาวตรงนี้โอเค เธอจะนั่งนี้ปะนั่งบอกปะ
ได้ <coughs> เย่ เย่เย่
เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้ง
อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้ม กินอะไรกันคะ
อาหาร
ลุงดูท่าไม่หิวเท่าไหร่
อาหารดีมากเราไปถ่ายในไลน์อาหารยังอ่ะ
เดี๋ยวอ่าเพิ่งถ่ายตรงนี้เลยยังไม่ได้เดินไปนู้นเลย เดี๋ยวเดินไป กินก่อน โอ้เข้าเข้ากับเสื้อมากเลยสี
ดีนะดีนะไอ้ขวัญไม่มา
จริงดิเออมันไม่มาเนี่ยดีแล้วแม่งเสียงดังไอ้นี่แม่งมาโอ้อายชาวบ้านชิบหายเลย ดูดิดูบริเวณแวดล้อมดิ ดูรอบๆเออดูที่คนเยอะแยะ เออถ้ามันมาในเสียงดังโอ้ยไม่รู้เอาหน้าไว้ไหนเลยเหี้ยอายก็ชิบหายเลย ดีแล้วแกไม่มาโอเคแล้วจบ เราอยู่สามคนสบาย เงียบสงบ อยู่คนละมุมเนี่ย ต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจใครเงียบเงียบแม่กินเบียร์เพื่ออะไรก็แล้ว อารมณ์บิวไม่ขึ้น <laughs> อยู่คนละมุม <laughs> เล่นโทรศัพท์คนละมุม
สนุกใช่ไหม
ซัดเบียร์ไปสองขวดจึงอารมณ์เหมือนเดิมเล่นโทรศัพท์
สั่งให้แล้วเอาแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง ทำไมเอาแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งแล้วกัน
นี่ลุงไปไหน ห้องน้ำเหรอ
คือแต่จะเข้าห้องน้ำ